สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นคลิปแรกของเย็นวันนี้กัน นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแฟชั่นลายของ Tomason นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อที่เรา turn ไว้นะครับเป็นล้อที่เป็นสเปค5รู114.3นะครับคุณสามารถใส่ได้กับรถ5รูมาตรฐานได้ทั่วไป นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะครับตัวนี้ นะครับเป็นล้อของรถตัวใหญ่ นะครับสเปคนะครับตัวนี้เป็นขอบ19ถ้าผมจำไม่ผิด นะครับ19กว้าง8นิ้วครึ่งนะครับเป็นงานตาม นะครับ TAM นะครับงานตามนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ offset นะครับอยู่ที่45นะครับ offset อยู่ที่45 นะครับสวยงามนะครับชัดเจน นะครับล้อตัวนี้นะครับคุณสามารถใส่ได้กับรถ Toyota Alphard ก็ได้ นะครับไปใส่พวกรถตัวใหญ่ Alphard Vellfire Camry Captiva พวกนี้ใส่ได้หมดนะครับ Mazda CX-5 ก็ใส่ได้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยนทักมาได้นะสินค้ามีพร้อมนะครับของเก่ารับเทิร์นด้วย นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยชินเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับจากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ